นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับชี้จุดจ่ายตังกับคังปากน้ำนะครับวันนี้อยู่กับเอ่อพระ เรียกได้ว่าเป็นพระผงพรายกุมารนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อกายศาสตร์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอย่างแรกเลยนะครับพิมพ์ทรงพวกนี้เนี่ยต้องคมชัดเจนนะครับแล้วตึงเห็นไหม ดูฟอร์มท่านก่อนดูฟอร์มพระนิดนึง รายละเอียดดูฟอร์มพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยรอยแหย่ลั่นเนี่ยพวกนี้เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าสีสวยราคาดีๆต้องไม่ค่อยมีนะครับอย่างเงี้ยรอยแหยะลั่นพวกเนี้ย ต้องไล่ดูดีๆนะครับรายละเอียด นะครับนี่ รอยแหยะลั่น เนี่ยเห็นไหมเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับหน้าตาท่านเห็นไหมบางทีก็จะมีเนื้อกายศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นเนื้อเละๆหน่อยนะครับจะเป็น เอายังไงดีอะเหมือนยหนึบๆยังไงอะผมพูดไม่ถูกอะมันจะไม่เหมือนเนื้อทั่วไปปกตินะครับแล้วเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมตั้งเป็นสันอย่างเงี้ยครับร่องลึกคมชัดนะครับ เคลือบเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ย ชัดเจนดีนะครับอย่างแรกนะครับเส้นสังกติคมชัด เห็นไหมตั้งเป็นสันเลย อกต่างๆนะครับนิ้วมือปลายเรียวเล็ก คมนะครับ โอ้โหแล้วดูเนื้อแขนวงแขนเห็นไหม ร่องแขนยุคนี้ลึกเห็นไหมครับ ใบหน้าท่านนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคมชัดเจนนะครับคางเห็นไหมระยะห่างระหว่าง อกกับคาง นะครับปลายนิ้วต้องแหลมๆคมๆนะครับเท้าเห็นไหมครับ เนี่ยเท้า ต่างๆนะครับเห็นไหมแล้วพวกด้านข้างเห็นไหมครับลึกคมชัดเจนหมด นะครับ พวกซุ้ม ต่างๆเรียกได้ว่ารายละเอียดซุ้มพวกเนี้ย คมชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับจำต้องจำทรงพิมพ์ให้แม่นๆนะครับเนี่ยหยิบออกมาเนี่ยเราต้องต้องต้องนึกถึงจำถึงทรงพิมพ์บัวด้านล่างเห็นไหม พวกเนี้ยแล้วรอยแหยะลั่นพวกเนี้ยนะครับมีมากมีน้อยมีได้นะครับแต่ก็ต้องไล่ดูดีๆอย่างเช่นองค์นี้จะเยอะหน่อย ซื้อมาสามแสนนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ถูกแล้วล่ะเพราะพี่เขาก็เป็นเซียนเหมือนกัน นะครับเป็นเซียนรุ่นเก่านะครับรอยแหยะลั่นเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับที่ในคลิปที่ผมซื้อมาเช่ามานะครับ ก็จะได้เห็นว่าเนื้อกายศาสตร์อย่างเงี้ยถ้าสวยๆสี่ห้าแสนมาได้เลยนะครับตัวพระอย่างเดียวมาได้เลยนะครับสวยๆสี่ห้าแสนองค์นี้เรียกได้ว่าแหยะลั่นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เออบางคนไม่กล้าซื้อเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เราก็ยังพยายามไล่ดูพยายามทำงานเต็มที่เพราะอยากเช่าเนาะแพงนิดแพงหน่อยเราก็อยากเช่าลูกค้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนื้อถ้าจะเป็นแบบแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นแบบตึบๆหน่อย เหมือนแบบเหนียวๆอะไรเงี้ยเนื้อกายศาสตร์โซนเนื้อกายศาสตร์จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกทรงเนื้อกายศาสตร์จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ความลึกรายละเอียดคมชัดเจนต้องเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่ รายละเอียดความลึกคมชัดเจนต้องเป็นแบบนี้เลย เรียกได้ว่า ชัดเจนมากๆแล้วก็เข้าใจไม่ไม่ยากมากนักนะครับเนื้อกายศาสตร์ต้องหนึบๆแล้วเคลือบเนี่ยพวกนี้เวลาเคลือบเนี่ยต้องแห้งๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติคือเคลือบต้องแห้งๆแล้วสีจะเป็นเหมือนแบบ ในเคลือบนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไป เป็นเหมือนแบบผงทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับพายทองขึ้นมาเห็นไหม แล้วก็จะมีการลั่นของเคลือบพวกนี้เป็นธรรมชาติเลย นะครับเหมือนฟิลคล้ายๆปากน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ การลั่นของเคลือบเห็นไหมครับ เนี่ยพวกนี้เป็นธรรมชาติแล้วเคลือบต้องแห้งๆเดิมๆนะครับแล้วก็เป็นเหมือนผงทองเป็น เขาเรียกว่าฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นฟองอากาศพวกนี้ชัดเจนดีมากๆเห็นไหมเป็นเหมือนผงทองทองนะครับแล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าแห้งๆแล้วตรงขอบจะเหลืองๆเห็นไหมครับพวกนี้ จะเป็นองค์แบบนี้เลยพวกนี้ดูง่ายดีนะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนถ้าในมีอย่างเงี้ยอินเดียเช่าหลายแสนนะครับถ้าสวยๆสี่ห้าแสนเลยนะครับเนื้อกายศาสตร์นะครับจะเป็นเนื้อทั่วไปปกตินะครับสวยๆเป็นล้านนะครับรุ่นแรกนะครับก็ยินดีรับเช่าเสมอนะครับหลวงพี่ทิมไม่ว่าจะพระผงอย่างนี้หรือเป็นพระเหรียญเนี่ยเนี่ยนี่เดี๋ยวทำคลิปต่อนะครับแล้วก็ ปุ้มปุ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ชมกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบดูแล้วชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คังปากน้ำด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีพระอยากแบ่งปันนะครับสามารถมาที่อาคาร เค พี Antique นะครับปักหมุดชื่อคังปากน้ำอาคาร เค พี Antique มาเดินทางมาแบบพี่ท่านนี้ได้เลยนะครับเปิด สิบโมงถึงห้าโมงทุกวันเช็คพระฟรีไม่มีกับค่าใช้จ่ายกับคังปากน้ำนะครับแล้วก็ถ้าถ้าไม่สะดวกเดินทางมาก็ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เค เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ไลน์ส่งรูปพร้อมกับเบอร์โทรติดต่อมาได้เลยครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ